ถูกต้อง <laughs> ถูกต้อง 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 ทำได้แล้ว ทำได้แล้ว ชมวิวชมแดดเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิให้ชมวิวชมแดด ชมวิวชมแดด ชมแดดไปก่อนนะจ๊ะเด้อ พี่น้องค่ะ ชมแดดไปก่อน สวัสดีค่ะ มีแดดน้อยๆพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้มีแดดน้อยหนึ่ง สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะเด้อที่เข้ามาเนาะ อีสานมีแดดหน่อยหนึ่งค่ะ ขอบคุณนะคะ ทั้ง12ท่าน ขอบคุณนะคะ ทดลองค่ะพี่น้อง ทดลอง ทดลองเด้อจ้ะเด้อ สบายดี สบายดี <laughs> ขอบคุณทั้ง22ท่านเด้อจ้ะเด้อ พี่แดง พี่แดง <laughs> ตาเอ ก้นตวย ก้นตวยไม่มีภาพใส่ ก้นตวยมีแต่ต้นไม้ต้นเดียวนี่แหละโชว์ คือตื่นเช้าแท้ ตื่นขึ้นมาฝึกวิทยายุทธ <laughs> ตื่นขึ้นมาฝึกวิทยายุทธก็ยังว่า เพิ่งมื่นตาว่าซั่นจ้าคือกัน ขึ้นมาฝึกวิทยายุทธได้ข้อสอบมาก็เลยลุกขึ้นมาตื่นมาฝึกแต่เช้า <laughs> ขึ้นมาฝึกแต่เช้าก็ยังว่า ได้ข้อสอบมาแล้วมันนั่น ตื่นเต้นอยากทดลองวิทยายุทธว่าซั่น มื่นตาขึ้นมาเห็นแดงๆ ตั้งแต่คนไล่ก็ยังว่าทันได้ล้างขี้ตาอยู่ ก็ยังว่าอันได้วีซ่ามามันร้อนวีซ่าก็เลยมาฝึกวิทยายุทธลองเบิ่งซั่นเด้ ว่ามันเป็นจั่งใดวิทยายุทธนี่ <laughs> ซ่าคนบ่มีเวียกนั่นบ่ได้ดอกพี่แดง คนบ่มีเวียกคือสาวกาฬสินธุ์นี่ คนบ่มีเวียกเนาะ ลองเบิ่งลองเบิ่งจ้าลองเบิ่งจังว่าลองเบิ่งอยู่นี่ <laughs> มันสิเป็นจั่งใดสิเป็นหมู่หรือสิเป็นจ่า <laughs> ลองวิทยายุทธมันสิเป็นหมู่หรือสิเป็นจ่า เป็นไดกินกาแฟไปพี่ กินกาแฟไปจ้ะ กาแฟหรือยัง ขอบคุณหลายเด้อค่ะเด้อ57 59ท่านเนาะ เห็นแต่ไล่ยายสมศรีเพิ่นขึ้นนะ ยายสมศรีเราก็ขึ้นดีดี เปิดวิทยายุทธได้วิทยายุทธมาก็ลองเบิ่ง เป็นพันเอกพุ่นละว่าซั่นว่าแม่น <laughs> ฝึกจนเป็นพันเอกพุ่นละแม่นบ่ บ่ทันลุกจากเตียงอยู่ว่าติ บ่ทันลุกจากเตียงอยู่ว่าซั่นว่า ลองเบิ่งลองเบิ่งเนาะ ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะ ได้อัน วิทยายุทธมาก็เลยอยากลองเบิ่งซั้นเด้ เอาคือบ่อัน ลุก8 โมงว่าติ ลุก8 โมงตอนนี้เพิ่ง7 โมงอ๋อ โอเค โอเค มันคือบ่ขึ้นฮะ เห็นบ่ บ่เห็นขึ้นแหม ทดลองเนาะทดลองเบิ่ง ลงบ่ทันได้ตอนนี้เดี๋ยวลูกน้อย ก่อยใจแล่นนำ <laughs> ซั่นแหล้วผู้ใดมีลูกชาย นอนกอดซุมื้อแหล้วลูกชายเพิ่น หั้งคือเด็กน้อยเด้ไปไสก็คิดฮอดเด้ คือแม่ใหญ่ข้อยนี่แหล้ว คันมื้อใดเราบ่ไปเลาก็นั่งหงอยก็ได้ไปหา คันมื้อวันไหนวันหยุดหวาวันธรรมดาใครแน่เลาไปอยู่อั่นบ้านผู้เฒ่าเลามีหมู่ อันแม่นบ่ทันไปนี่โอ๊ย มันก็สิคัก เดี๋ยวกันเด้อน้องน้องเบิ่งวิทยายุทธกันเด้อว่าเป็นจั่งใด ดูวิทยายุทธก่อน ว่าจะเป็นจั่งใด ต้มกาแฟมาเด้อพี่แดงต้มกาแฟ จ้าจ้าขอบคุณหลายเด้อพี่เด้อ ที่แวะมาเล่นน้ำตาดึกๆดื่นๆน้องทดลองซื่อๆดอก ได้ความรู้มาก็อยากลองเบิ่ง ได้ความรู้มาก็อยากลองดูเนาะ กินเพื่อเลย แก้วเข้มๆเด้อจ้าเอาน้ำตาลเท่าไหร่ เอาน้ำตาลเท่าไหร่ ป้าใส่น้ำตาลสองเด้อ สองช้อน ช้อนโต๊ะครึ่งคุณได้น้ำตาล น้ำตาลใส่ช้อนโต๊ะครึ่ง แต่ว่านมใส่หลายนม น่ะใส่หลาย นมน่ะเยอะเยอะ กาแฟแต่เช้าเช้า ขอบคุณทั้ง21 ล้านคนเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ ขอบคุณมากมายเนาะ ขอบคุณมากๆ 11 นาทีแล้วนี่ ขอบคุณทั้ง6ท่านนะคะ 57ท่านคนดูเนาะ ทั้ง75คนดูนะคะ ขอบคุณทั้ง14 ล้านดวงใจ ได้เวลาแล้วลง ลงแล้วขึ้นใหม่ เห็นแม่ส้มเฮ็ด นางเที่ยวขึ้นเที่ยวลงเบิดมื้อ <laughs> เฮ็ดซั่นบ่พี่ <laughs> เวียกบ่มีเที่ยวขึ้นเที่ยวลงมันอยู่เบิดมื้อนี่ติ ว่าตัวตกห่านเลยเห็นบ่บัดพี่น้อง <laughs> ไลฟ์สดตีลังกา อืมสาวเลยสวัสดีจ้า มามามากินกาแฟสาวสาวสาวเลย มากินกาแฟสาวๆเด้อ บ่มีแนวอ้างก็มีต้นไม้ต้นเดียวนี่ล่ะอ้างอยู่เนี่ย <laughs> ต้นเงินต้นทอง <laughs> ต้นเงินต้นทองเด้นี่ ต้นเงินต้นทอง ขึ้นเบิดมื้อว่าแต่อีก5 นาทีนางก็ขึ้นใหม่บัดนี้ <laughs> วิทยายุทธแม่สมนางขึ้น10 นาที15 นาทีนางลงว่าซั่นว่าอีก5 นาทีนางขึ้นใหม่ว่าซั่นเฮ็ดตามนางได้เด้อว่าซั่น <laughs> คันมื้อใดบ่มีเวียกก็สิได้เฮ็ดนำก้นเพิ่นอยู่ เออ อื้อหือ เฮ็ดนำก้นเพิ่นแม่นบ่ อากาศดีบ่ <laughs> มาเด้อมากินกาแฟแก้วใหญ่ แต่พี่ค่อยไปได้ดอก ข่อยบ่ว่าง <laughs> บ่ค่อยว่าง อันสาวกาฬสินธุ์ว่างเด้ยามว่างก็ว่างยามมีงานก็มีงานมื้อใดว่างก็นี่แหละเต้นขึ้นเต้นลงนี่แหล้ว วิทยายุทธนะ วิทยายุทธแหม ลองวิทยายุทธ ลองวิทยายุทธ เอาเบิ่งวิวไปเด้อ เบิ่งวิวไปเบิ่งวิวไป เบิ่งต้นไม้ทองคำสาวกาฬสินธุ์ก็แล้วกัน โอ้ย โทษที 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 ฝึกวิทยายุทธได้ข้อสอบมาต้องทดลองว่าได้ผลบ่ข้อสอบ กำลังฝึกวิทยายุทธอย่างหนักเลยสาวเลยเอ้ย <laughs> เดี๋ยวจะมาหัวเราะพี่เด้อสาวเลย คุ้มแต่เมื่อคืนนี่เด้ คุ้มวิทยายุทธแต่เมื่อคืนนี่ วิทยายุทธสิได้ผลบ่วิทยายุทธเฮานี่ วิทยายุทธเราจะได้ผลไหม ลองเบิ่งวิทยายุทธ เสียงซ้อน เสียงสายซ้อนบ่มีเสียงซ้อนเด้บ่ได้เปิดเครื่องอื่นซ้อนบ่มีเสียงซ้อนบ่มีเสียงซ้อน ได้ยินเสียงหยังน้อเสียงแทรก เสียงหยังคุณพี่ เสียงแทรกเสียงอะไรน้อ เสียงเว้านำเจ้าของติ <laughs> เสียงแทรกเว้านำเจ้าของติสาวเลย บ่นะปิดไว้แล้ว ปิดไว้แล้ว โอ้แม่นอีหลีอีกเครื่องหนึ่ง บ่ได้ปิดไว้มันก็เลยแทรก เสียงสะท้อนเวลาเว้าอ๋อแม่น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 อีกเครื่องหนึ่งเปิดไว้ ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง พิมพ์บ่ไหวแล้ว ยกให้โทรศัพท์ โดนบ่ได้ปวดแขนจ้าบ่เป็นหยังค่ะคุณพี่ บ่เป็นอะไรจ้า <laughs> สาวเลยหัวเราะ โอเค ลงแล้วเด้อ เดี๋ยวขึ้นใหม่